สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับ วันนี้เอกออนไลน์สายชิวนะครับ ก็จะมาแชร์วิธีการ ก็เรียกอะไรวิธีการตั้งราคาสินค้าบนเว็บไซต์ eBay นะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเข้าถามในกลุ่มนะครับพอดีถามมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพอดีผมก็ลงสินค้าของตัวเองอยู่นะครับ ก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ ผมขออภัยน้องหนึ่งนะครับ ที่ตอบช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ผมคงไม่ว่าอะไรพี่ชายคนนี้ใช่ไหมครับไปกันใหญ่ละ นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ก่อนอื่นนะครับ วิธีตั้งราคาสินค้าบนเว็บไซต์ eBay ของผมนะครับ ในสไตล์ของผมนะ ในสไตล์ของผมนะ ผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับ คือ 1. สินค้าที่มีคนขายอยู่แล้วและมีคนขายอยู่เป็นจำนวนมาก ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่เสียเวลา มาคำนวณสินค้าตรงนี้นะครับผมจะไม่เสียเวลาเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สินค้าตัวนี้อันนี้สินค้าของผมเนี่ยก็ขึ้นอยู่หน้าแรกใช่ไหมนี่อันนี้อันดับแรกเลย แต่ทำไม ถึงไม่มีออเดอร์นะครับผมอันนี้คือแบบคือคุณขึ้นอยู่หน้าแรกก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง นะครับมีออเดอร์เสมอไปมันก็ขึ้นอยู่กับ feedback แล้วก็อะไรนะนี่ feedback ในตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะครับการเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยของลูกค้านะครับแล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจของลูกค้าด้วยนะครับผมนี่นะครับ อันไหนของผมอีกอันนี้ก็ของผมนะ ที่อันนี้ก็ของผมเนี่ย พูดจริงๆเลย ผมไม่ปิดบังนะครับผม นะครับ ทีนี้วิธีตั้งราคาของผมก็คืออย่างไรก็คือผมจะเข้าไปดูอะครับว่า เขาตั้งราคาสมมุติ12ซองเนี่ยสมมุตินะอันนี้มันกี่ซองผมขออนุญาตติด10ซอง นะครับผมก็จะหา 10 ซองสัก 3 ราย นะครับผมแล้วก็ดูอันนี้ขายราคาเท่านี้นะครับ ก็ดูนะครับหาเลือกอีก 10 ซองสักนี่ครับนะครับ ก็คือ นะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ก็เข้าไปดูนะครับว่าเขา ส่ง นะครับเขาส่ง DHL แท้หรือไม่นะครับผมก็เข้าไปดูตรงนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำตรงนี้ให้เป็นธงชาติสหรัฐก่อนนะครับผมนะ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมนี่ นะ นี่ปรับตรงนี้เป็น นะครับ United States นะครับผมแล้วก็ใส่เลขอะไรไปก็ได้ 5 ตัวแล้วก็กด Get Rate นะครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะบล็อกหลายประเทศนิดนึงนะบล็อกหลายประเทศนิดนึง นะครับผมก็เลือกดูอีกนะครับผม108 เหรียญใช่ไหม เราก็เข้าไปดูนะครับผม อ่ะ เข้าไปดูอีกคือผมจะเลือก นะครับ DHL ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรก็คือแบบเป็น DHL ที่แบบค่อนข้างจะ ไอ้นี่นิดนึงราคาที่แบบมา ดูว่าเขาบล็อกหลายประเทศไหม นะครับผมเนี่ยเขาบล็อกหลายประเทศไหนคือที่เขาบล็อกหลายประเทศเนี่ยเนื้อก็เป็นเทคนิคของเขานะครับที่แบบคือ จะเป็นลักษณะว่า จะเอาประเทศที่แบบ DHL ครับส่งไม่ค่อยแพงนะครับผมส่งไม่ค่อยแพงไม่ค่อยไกลจากไอ้นี่เท่าไหร่นะครับแล้ว DHL จะคิดราคาไม่ค่อยแพงอะไรประมาณนี้ แล้ว เขาก็มาตั้งราคาเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะดึงดูด ให้ลูกค้ากดเข้ามาดู นะครับผมเพื่อเป็นการแบบดึงดูดลูกค้าให้แบบอาจจะซื้อนะครับผมประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิด DHL ส่งโดย DHL จริงๆอ่ะแล้ว free shipping เนี่ยโดยมากนะครับโดยมากเขาจะคิดค่าขนส่งต่างหากแล้วเขาแบบเขาจะแบ่งโซนนะครับผมนะครับเขาจะแบ่งโซนว่า โซนนี้ค่าขนส่งเท่านี้ค่า อะไรค่าขนส่งเท่านี้โซนแอฟริกาค่าขนส่งเท่านี้นะครับผมโดยมากแล้วนะหรือไม่แบบเขาจะแบบคือคิดแบบถ้าเกิดว่าตรงนี้น่ะ บล็อกเฉพาะเห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่าส่ง worldwide นะจริงๆแบบคือเขาก็บล็อกหลายประเทศเหมือนกัน ถ้าแบบเขาตรงเนี้ยเขาส่งแค่แบบว่าบล็อกแค่รัสเซียและยูเครนนะครับผมรัสเซียและยูเครนเขาก็แบบอาจจะคิดราคาค่าขนส่งแบบ คิดราคารวมทั้ง ตัวสินค้าเนี่ยค่อนข้างสูงหน่อย นะครับอาจจะไม่ใช่แบบ108เหรียญนะครับผมก็จะเลือกดูนะครับแล้วผมก็จะตั้งแบบ อันไหนที่มันสูงแล้วแบบ แล้วตรงนี้คือเขา ไม่ได้บล็อกหลายประเทศแบบนี้ ผมก็จะตั้งตามเขานะครับผมแล้วก็บวกไปอีก 5% เผื่อที่เวลาเราทำโปรโมชั่นเราจะได้ลดลงมา ให้เท่ากับเขา โอเคไหมนะครับผมก็ของผมนี่คือประมาณนี้นะครับผมสินค้าที่เป็นไอ้นี่คือ เขาเรียกอะไรคือแบบมีคนขายอยู่แล้วนะครับอันนี้คือก็จบไปนะครับก็คือแบบ ก็ค่าตั้งตามเขาได้เลยนะครับโดยที่แบบเราไปคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับผมคือแบบไม่ใช่เฮ้ยเขาตั้งราคาต่ำเราไปตั้งตามเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเข้ามาดูรายละเอียดเขานิดนึงนะครับผมว่าเขาว่า ประเทศอะไรหรือเปล่าบางทีเขาแบบ สหรัฐอเมริกาส่งฟรีอย่างเงี้ยเราต้องคลิกไปดูโซนอื่นๆด้วย มันจะแบ่งเป็นโซนๆเนาะแล้วคลิกไปดู เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร United Kingdom หรือว่าประเทศในยุโรปเนี่ย เขาจะมีค่าขนส่งไหมอะไรเงี้ยเราต้องเช็คดูให้ดีๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าคือผมเจออยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับซื้อ1แถม1นะครับผม15เหรียญนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตคือเตือนด้วยความหวังดีเนาะเขาอาจจะได้สินค้าราคาที่ถูกเนาะนะครับผมแล้วก็มีค่าส่งนะครับมีค่าส่งอีก11เหรียญตัวนี้น้ำหนักมัน150กรัมนะครับผมอย่างน้อยๆอ่ะซองหนึ่ง150กรัมอยู่แล้วบวกแพ็กเกจไปอีกนะครับผมอย่างน้อยก็ บวกแพ็กเกจไป ถ้าใส่กล่องอ่ะ ประมาณ172กรัมหรือ175กรัมเราลองดูกันนะครับไปที่ ไปรษณีย์ไทย ปั๊บนะครับผมไปที่ไปรษณีย์ไทยปึ๊บเสร็จแล้วคลิกตรงบริการไอเนี้ยเสร็จแล้วก็เลือกสหรัฐอเมริกา นะครับผมสหรัฐอเมริกา อย่างต่ำๆเนี่ยคือมี400แน่ๆ175กรัมนะครับผม นะถ้าเป็น e-package ลองดูนะครับ e-package นะเห็นไหม400นะครับผมเพราะว่าผมส่งอยู่เป็นประจำนะครับผม แต่ขออนุญาตนะครับคือเสริมตรงนิดนึงโอเคคือ400ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าตัวอื่นที่มีราคาแพง นะครับผมขออนุญาตให้เป็นส่งแบบไปรษณีย์ภัณฑ์ลงทะเบียนทางอากาศเพราะตรงนี้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยบอกแล้ว คุยกับผมแล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ย เพิ่มมาคือ1มันจะมีการรับประกันด้วยประกันของหายด้วยนะครับไม่เกิน มูลค่าการประกันเนี่ยไม่เกิน 1,500 บาทประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิด e-package คุณจะเพิ่มประกันเนี่ยคุณต้องเพิ่มอีก30 บาทนะครับผมถ้าเป็นสินค้าราคาแพงนะ แล้วตรงเนี้ยไปรษณีย์ภัณฑ์ลงทะเบียนทางอากาศเนี่ยลูกค้าจำเป็นจะต้องเซ็นรับ พนักงานไปรษณีย์ไม่สามารถที่จะไปส่งทาง ตู้จดหมายได้ไม่สามารถที่จะไปวางไว้หน้าบ้านได้นะครับจะต้องเซ็นรับเท่านั้น นะครับแต่ตรงนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงว่า ถ้าเขาไปส่งแล้วคนรับไม่อยู่เขาเอากลับไปอะไรประมาณเนี้ยลูกค้าก็อาจจะแบบมาส่งข้อความหาเราได้ว่า เขาไม่ได้รับสินค้านั้นนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งบางทีแบบเขาไม่อยู่บ้านเองนะครับผม มันก็จะมีข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกันแต่ว่าถ้าหากเป็นสินค้าราคาแพงนะครับราคาแพงผมก็นิยมนะครับโดยส่วนตัวผมก็นิยมใช้ไปรษณีย์ภัณฑ์ลงทะเบียนทางอากาศนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าไม่ค่อยแพงมาก เราสามารถรับผิดชอบไหวก็ส่งแบบ e-package ไป นะครับผม นะ เนี่ยแต่ตรงเนี้ย เขาก็ แต่ผมเช็คดูแล้วเนี่ยเขาส่งเนี่ย worldwide นะครับเดี๋ยวเขาจะแบบคือ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของร้านนี้ใครดูอยู่นะครับก็ให้รีบแบบมาบล็อกตรงที่ เขาเรียกอะไรน่ะ ไปรษณีย์ไทยที่ประเทศที่ไปรษณีย์ไทยไม่ส่งอะไรกันประมาณนี้นะครับหรือว่า ไม่มีขนส่งส่งไปถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาสินค้าชิ้นนี้เนี่ย Fast Ship ส่งอยู่นะครับสินค้าชิ้นนี้ส่งอยู่ นะแต่ถ้าเกิดว่า Fast Ship ไม่ได้ส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปรษณีย์ไทยก็ไม่ได้ส่งเจอประเทศไหนที่เขาสั่งมาเนี่ยแบบเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับผมต้องมานั่ง cancel สินค้าอีกอะไรแบบนี้เส้น cancel ลูกค้าอีกซึ่ง โอเค คือ eBay เราสามารถ cancel ลูกค้าได้นะครับ แต่ว่า eBay ก็มีข้อจำกัดว่าคือคุณสามารถ cancel ลูกค้าได้ กี่ครั้งกี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะว่าที่อยู่ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยสินค้า มีความเสียหายอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อกำหนดอยู่นะครับ เดี๋ยวคุณจะติด defect rate เอานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณหาขนส่งได้นะครับผมแบบ ประเทศที่ไปรษณีย์ไทยไม่ส่ง Fastship ไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ย คุณหาขนส่งได้ก็โอเคเลยนะครับผมก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะอันนี้คือไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสิ่งผู้ขายใหม่หรือเปล่า เพราะว่าจะมี feedback อยู่แค่3นะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าเป็นร้านของใครก็ ผมหวังดีจริงๆนะครับ ผมก็ให้รีบมาแก้ตรงนี้เนาะ นะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังนะครับผมอ่ะ สำหรับสินค้าที่มีคนขายเยอะๆ มีคนขายอยู่แล้วก็หมดไปนะครับผม ทีนี้มาถึงสินค้าที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะสินค้าที่แบบไม่ค่อยมีคนขายหรืออาจว่าจะแบบมีคนขายน้อย หรือว่าคุณนะครับเป็นคนขายคนเดียวในเว็บไซต์ eBay นะครับผมอ่ะ นะครับก่อนคุณก็เอานี่ครับ ราคาสินค้าสำหรับผมนะคือต้นทุนสินค้าทั้งหมด สมมุติว่ามีค่าขนส่งด้วยจากแอปส้มนะครับ มาที่ก็บวกค่าขนส่งอันนี้มาด้วยราคาสินค้า 150 บาท บวกค่าขนส่ง 27 บาท นะครับผมก็บวกกันไปนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งแล้วก็ กำไรที่คุณต้องการนะครับกำไรที่คุณต้องการผมสำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่แบบขายน้อยชิ้นนะ ก็ควรจะ 30-40% หรือมากกว่านี้นะครับผมสำหรับผมคือถ้าเกิดคนที่แบบขายเนาะ เอามาขายใน eBay น้อยเนี่ยนะครับ ก็ บวกกำไรได้เลยนะครับ เต็มที่โดยแบบคือจะ ควรจะชิ้นหนึ่งเนี่ยเมื่อส่งแล้วเนี่ยควรจะได้กำไรอย่างน้อยเนี่ย500 ถึง 1,000 บาทนะครับผมเอ้ยไม่ใช่200 ถึง 500 บาท แต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเอาเงินไปต่อยอดนะครับผมเอาเงินไปต่อยอดไปทำอย่างอื่น ให้คุณมี passive income ขึ้นมานะครับผมไม่ว่าคุณจะไปศึกษาเรื่องการเล่นหุ้น การซื้อสลากออมสิน การอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ย passive เนี่ยคือมันไม่สำคัญหรอกนะครับผมถ้าหากตราบใดที่ร่างกายของคุณยังแข็งแรงอยู่ ยังสามารถทำงานได้อยู่เนาะแต่ในชีวิตความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นไงนะครับผมนะครับผมก็คือแบบคือจะได้เอาเงินตรงเนี้ยไปต่อยอดนะครับผม สำหรับแบบแล้วก็ควรจะเป็นสินค้าที่แบบใช้แล้วหมดไป นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับคือคุณคำนวณตามตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย ส่วนค่าธรรมเนียม eBay นะครับมันก็แล้วแต่ category ที่คนของคุณลงนะครับผมว่าเขาจะคิดคุณกี่เปอร์เซ็นต์แต่โดยมากแล้วมาตรฐานแล้วโดยมากแล้วเขาจะคิดอยู่ที่ประมาณ 18% บวกกับที่แบบค่าเงิน ที่คุณเวลาโอนมาในประเทศไทยอ่ะค่าเงินที่จากเพย์เนียโอนมาในประเทศไทยอ่ะอีก 2% นะครับรวมกันก็เป็น 20% นะครับผมคุณก็คำนวณอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วหาร 30 เป็นอัตราแลกเปลี่ยนพื้นฐานคือ ณวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนมัน34 บาทก็จริงนะครับแต่ว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปไงบางทีค่าเงินบาทก็อ่อนบางทีก็แข็งอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็แบบคือก็ตั้งที่ไว้30นะครับตัวเป็นตัวหารมาตรฐานดีกว่านะครับผมคือ ถ้าเกิดว่าค่าเงินมันอ่อนนะครับคุณก็จะได้กำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองไม่ดีหรอครับ จริงไหม นะครับผม <laughs> นะ สำหรับไอเดียนะครับสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป นะแล้วได้กำไรเยอะๆนะครับผมมันก็จะมีไอเดียอยู่คือคุณต้องคิดให้มันแตกต่างอะครับ เวลาผมเห็น หาสินค้าขายดีบน eBay นะครับผมเวลาขายอาหารเสริมสมมุติก็ขายเนี่ยก็จะมีแต่แบบชาลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดน้ำหนักทำไมคือ ผม ไม่มีใครที่แบบไม่ค่อยนะไม่ค่อยเห็นมีใครหาขายอาหารเสริมที่เพิ่มน้ำหนักบ้างเลยอะ ฮะ อันนี้เป็นไอเดียนะอันนี้เป็นไอเดียของผมนะคือโอเคคือมันอาจจะเป็น ผู้หญิงกับผู้ชายที่น้อยคนใช่ไหมที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักแต่ถามว่ามันมีไหม มีนะครับผมผู้หญิงที่แบบเขาผอ มมากๆแล้วเขาต้องการเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเองแล้วแบบกินแล้วแบบกินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับแล้วแบบกินแล้วแบบคืออยากให้ตัวเองคือมีน้ำมีนวลขึ้นมาอะไรประมาณนี้ นะก็ลองคิดให้มันแบบ ให้มันแตกต่างออกไปอะครับนะครับผมคือก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมก็เป็นอันนี้คือก็เป็นสูตรนะครับผม ก็อย่างนี้นะสมมุตินะครับเมื่อกี้ค่าขนส่งผมยกตัวอย่างให้ไปแล้ว400นะครับผม400นะครับผมบวกค่าอะไรนะสมมุติค่า อะไรนะค่าสินค้า220แล้วกันนะครับบวกนะครับเมื่อกี้4ถ้าเป็น e-package ก็400ใช่ไหม นะครับผมเท่ากับแล้วก็ยังไงต่อ นะครับบวก อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมจะ สมมุติว่าผมต้องการ 30% ใช่ไหมแต่ผมจะบวกไปอีก 5% นะครับผมเพื่อที่จะ เวลาลงขายปุ๊บเราจะสามารถที่จะทำโปรโมชั่นได้ พอถึงเวลาอะไรนะพวกปีใหม่คริสต์มาสอันเนี้ยเราก็สามารถทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้าได้เลยในอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดยิ่งทำ 40% นะครับกำไร 40% เราก็สามารถ ตอนแรกเราอาจจะลดมา 5% นะครับพอถึงเทศกาลปีใหม่เราก็ลดไปเลย 30% เอ้ยไม่ใช่ 10% เราก็เหลือ 30% นะครับมันก็จะเป็นกำไรที่เราต้องการนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็บวกนะ บวก 35% อยู่ไหนเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ แล้ว ยังไงต่อบวก 20% นะครับผมบวก 20มันก็จะเท่ากับเท่านี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ หาร 30 ก็เท่ากับนะครับ 28.08 นะครับผมเผื่อราคาเราโปรโมชั่นให้กับลูกค้าด้วยเราทำโปรโมชั่นนะครับเราจะได้แบบไม่ต้องแบบมาเพิ่มราคาทีหลังอะไรคือเราคิดเผื่อไปเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิค ในการตั้งราคาขายสินค้าบน eBay ของผม นะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะคืออันนี้ก็คือไปเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่ค่อยสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะไปศึกษาอาจารย์ท่านอื่นดูก่อนก็ได้นะครับชอบคนไหนนะครับผมก็ทำตามเขาได้เลยทำตามอาจารย์ท่านนั้นได้เลยนะครับผม นะครับผม ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งก็ประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้เองออนไลน์สายชิวก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไปไม่ถูกใครไม่ถูกใจใครต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับนี้ เอกออนไลน์สายชิวต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับบ๊ายบาย เอ้า